ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดในปัจจุบัน เราก็จะพบนะครับว่าปัจจัยเสี่ยงโดยเฉพาะกลุ่มคนนะ มันจะเปลี่ยน นะครับมากลายเป็นคนที่เป็นคนไทย กลายมาเป็นคนที่มีปฏิสัมพันธ์นะครับทางสังคมกันค่อนข้างจะมาก
ในสถานการณ์ COVID-19 นี้นะครับผมเชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยคงอยากจะรู้ว่าตัวเราเองเนี่ยในตอนนี้มีความเสี่ยงมากน้อยขนาดไหนนะครับและเราจะรู้ได้ยังไงไปไขข้อข้องใจกับคุณหมอเลยครับ
ครับจากสถานการณ์ที่มีการแพร่ระบาดเป็นวงกว้างของโรคติดเชื้อโคโรนาไวรัส สองพันสิบเก้า นี้นะครับซึ่งหลายท่านก็อาจจะสับสนนะครับว่าเป็นคนที่ติดเชื้อหรือยังหรือเป็นคนที่มีความเสี่ยงอยู่ขนาดไหนนะครับซึ่งตัวนี้มีความสำคัญมากกรมอนามัยจึงได้จัดแนวทางให้คำแนะนำสำหรับบุคคลที่สงสัยว่าตัวเองเป็นกลุ่มเสี่ยงอยู่ระดับไหนบ้างนะครับโดยมีการแบ่งกลุ่มความเสี่ยงออกเป็นทั้งหมดสี่กลุ่มครับ กลุ่มแรกนะครับคือผู้ที่ติดเชื้อนะครับซึ่งได้รับการวินิจฉัยจากแพทย์แล้วว่าเป็นผู้ที่ติดเชื้อซึ่งรวมทั้งมีอาการและไม่มีอาการครับในกลุ่มที่สองนะครับถือว่าเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงครับคือเป็นบุคคลที่ไปสัมผัสใกล้ชิดกับคนที่ติดเชื้อนะครับอาจจะมีการที่จะพบปะพูดคุยกันต่ำกว่าสองเมตรนะครับหรือมีการพูดคุยกันมากกว่าสิบห้านาที รวมไปถึงการที่อยู่ในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ปิดนะครับไม่มีการระบายอากาศที่ดีมีการไอจามโดยไม่มีการป้องกัน ครับกลุ่มที่สามนะครับคือกลุ่มที่ มีความเสี่ยงต่ำนะครับซึ่งหมายถึงผู้ที่ไปสัมผัสกับบุคคลที่มีความเสี่ยงสูงครับครับกลุ่มที่สี่นะครับคือกลุ่มที่มีความเสี่ยงต่ำมากหรือไม่มีความเสี่ยงเลยกลุ่มนี้คือกลุ่มที่ไปสัมผัสกับกลุ่มที่มีความเสี่ยงต่ำครับ
เราได้ทราบกันแล้วนะครับว่าเราสามารถประเมินตัวเองออกมาได้เป็นสี่กลุ่มใหญ่ๆนะครับแต่ว่าทีนี้เนี่ยในแต่ละกลุ่มจะมีการปฏิบัติตัวอย่างไรบ้างไปฟังคำแนะนำกันเลยครับ
ในกลุ่มแรกนะครับคือกลุ่มผู้ที่ติดเชื้อในกลุ่มนี้จำเป็นที่จะต้องได้รับการรักษาและในส่วนที่สองคือไปแยกกักในสถานที่กระทรวงสาธารณสุขให้การรับรองและวางมาตรฐานไว้อย่างเช่นโรงแรมหรือโรงพยาบาลสนามนะครับในส่วนถัดไปให้คำแนะนำนะครับในการดูแลในระหว่างที่จะส่งต่อไปรับการรักษาอาจจะเป็นในโรงพยาบาลหรือโรงแรมที่ใช้ในการกักตัวซึ่งจำเป็นที่จะต้องปฏิบัติตามคำแนะนำอย่างใกล้ชิดครับโดยใช้หลักสี่ลอลิงและสองรอเรือครับ รอที่หนึ่งคือการเลิกไปปฏิบัติงานนะครับท่านที่ทำงานประจำหรือที่ไปเรียนอยู่ท่านจะต้อง เข้ารับการรักษานะครับหรือมีการที่จะแยกกักตัวเองในระหว่างที่รอรับการรักษาอย่างเคร่งครัดในส่วนรอที่สองนะครับก็คือการหลีกเลี่ยงที่จะไปพบปะผู้คนนะครับนั่นหมายความว่าท่านจะต้องแยกกักตัวเองนะครับในการสังเกตอาการอย่างใกล้ชิดนะครับในส่วนรอที่สามนะครับมีความจำเป็นนะครับที่ท่านต้องละเอียดรอบคอบในการใส่ใจตัวเองโดยเฉพาะการสวมหน้ากากอนามัยครับการหมั่นล้างมืออยู่เสมอและก็หมั่นที่จะเช็คตัวเองนะครับโดยเฉพาะอุณหภูมินะครับทุกวันยิ่งโดยเฉพาะถ้ามีอาการไอหอบหายใจ เร็วขึ้นท่านจะต้องรีบไปรับการรักษาในโรงพยาบาลทันทีครับในส่วนรอที่สี่นะครับก็คือการลดความเครียดนะครับอันนี้เป็นความสำคัญมากนะครับเพื่อจะทำให้ท่านมีภูมิต้านทานที่ดีขึ้นส่วนสองรอสุดท้ายนะครับสิ่งที่จำเป็นเลยก็คือหนึ่งการ รับประทานอาหารครับท่านต้องเลือกรับประทานอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการแล้วก็ทานอาหารให้ครบห้าหมู่แล้วก็ทานอาหารที่หลากหลายนะครับในส่วนตัวรอสุดท้ายก็คือการรวบรวมแยกขยะนะครับทุกๆวันนะครับที่จะนำไปกำจัดนะครับและ ทำลายตามหลักสุขอนามัยครับ ในกลุ่มที่เป็นผู้ที่มีความเสี่ยงต่ำนะครับท่านจะต้องกักตัวเองและก็ดูแลตัวเองอย่างใกล้ชิดอย่างน้อย สิบสี่ วัน ในกลุ่มที่ผู้ที่มีความเสี่ยงต่ำมากหรือไม่มีความเสี่ยงนะครับอันนี้ก็ต้องจำเป็นนะครับที่จะต้องเฝ้าระวังโดยการประเมินตัวเองอยู่บ่อยๆนะครับว่าตัวเองมีความเสี่ยงมากน้อยขนาดไหนแต่สิ่งที่สำคัญเลยก็คือท่านจะต้องสวมหน้ากากนะครับไม่ว่าหน้ากากผ้าหน้ากากอนามัยหมั่นล้างมืออยู่เสมอลดการไปอยู่ในพื้นที่ที่แออัดครับสำหรับผู้ที่มีข้อสงสัยนะครับสามารถสอบถามตามช่องทางต่างๆดังต่อไปนี้ครับ
ถ้าพวกเราทุกคนสามารถเข้าใจและก็ปฏิบัติตามได้อย่างเคร่งครัดนะครับ ผมมั่นใจเลยครับว่าเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันอย่างแน่นอนครับ